ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงของ AEC Plus Delivery ค่ะเกาะติดทุกกระแสทุกความเคลื่อนไหวพบกับคุณบรรพฒนาเพิ่มสุขค่ะคุณบรรพตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดร.รุ่งครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่มีการเลือกตั้งนะคะที่ Myanmar นั้นผ่านไปเมื่อวานนี้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะเวลานี้นะคะหลายคนก็รอฟังผลค่ะแต่ก็ยังไม่ได้มีผลอย่างเป็นทางการออกมานะคะจะมีการประกาศกันในเวลาประมาณ
ครับ
9 นาฬิกาค่ะเนื่องจากว่าการนับคะแนนที่ Myanmar เนี่ยยังต้องใช้เวลานะคะ
ครับเพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ก็พอที่จะทราบผลในบางเขตการเลือกตั้งที่ตอนนี้พรรค
ค่ะ
NLD ของนางองซานซูจีก็ถือว่ายังมีคะแนนนำอยู่ในหลายพื้นที่นะครับแต่ว่ายังนับไม่หมดเพราะฉะนั้นเรายังไม่สามารถที่จะสรุปได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นแน่ๆคือความตื่นตัวทางการเมืองนะฮะ
ความตื่นตัวมากนะคะประชาชนค่ะที่มีสิทธิ์เลือกตั้งค่ะคุณผู้ชมคะประมาณกว่า
ครับ
30 ล้านคนเนี่ยไปเลือกตั้งถึงกว่า 20 ล้านคนด้วยกันนะคะขณะที่ค่ะผู้สนับสนุนพรรคของนางองซานซูจีหรือว่าพรรค NLD นะคะก็ออกมาเฉลิมฉลองกันอันนี้เป็นบรรยากาศภาพของเมื่อวานนี้นะคะในการเลือกตั้งค่ะที่ Myanmar นะคะเวลาเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องมีใช้หมึกนะคะตรงสีแดงๆสีชมพูเนี่ย
ครับ
ตรงนิ้วก้อยนะคะ
ปั๊มลงไปอีกทีหนึ่ง
ปั๊มลงไปใช่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะกลับไปเลือกตั้งได้อีกนะคะ
ครับผมแต่ก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามสิ่งที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเรื่องของสิทธิของชนกลุ่มน้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ยังถือว่าบางกลุ่มเนี่ยยังไม่ได้รับสิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้
ค่ะ
ก็เลยเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่เหมือนกันสำหรับในมุมมองของผู้ที่สังเกตการการเลือกตั้งในครั้งนี้นะ
ค่ะทั้งนี้นะคะภาพรวมก็เป็นไปอย่างราบรื่นค่ะไม่ได้มีความรุนแรงหรือว่าพบการทุจริตแต่เป็นอย่างใดนะคะแต่ก็มีรายงานนะคะว่าพบระเบิดปลอมซุกซ่อนอยู่ในบางหน่วยของการเลือกตั้งค่ะเจ้าหน้าที่นั้นคาดนะคะว่าเป็นการก่อกวนมากกว่าการประสงค์ร้ายนะคะทั้งนี้ค่ะหัวหน้าคณะผู้สังเกตการเลือกตั้ง Myanmar ที่มาจากสหภาพยุโรปก็คือนายอเล็กซานเดอร์ลอมสดอฟนะคะเปิดเผยค่ะว่าภาพรวมนั้นทุกอย่างนั้นเชื่อถือได้นะคะแต่ก็ยังไม่ได้มีปัญหาที่มาจากความไม่ชอบมาพากลที่มีการรายงานก่อนหน้านี้ค่ะ
ครับในขณะที่ผู้สื่อข่าวต่างประเทศเนี่ยก็เข้าไปสัมภาษณ์นะครับทางด้านของพลเอกมินอ่องลายผู้บัญชาการทหารสูงสุดของ Myanmar ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสซ้ำรอยกับการเลือกตั้งครั้งที่แล้วหรือไม่ซึ่งทางด้านของพลเอกมินอ่องลายเนี่ยครับก็ยืนยันว่าถ้าหากว่า
ค่ะ
NLD ชนะการเลือกตั้งก็คงจะไม่มีเหตุผลอะไรที่ทางกองทัพจะปฏิเสธ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนะคะกับหม่อมหลวงพินิจพันธ์บริพัตรค่ะอาจารย์จากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะอาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับเรื่องของการเลือกตั้งในที่ Myanmar ในเวลานี้นะคะหลายคนก็ออกมานะคะคิดว่าหากว่านางองซานซูจีชนะเนี่ยผลออกมาถ้านางองซานซูจีชนะจริงเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นลำดับต่อไปค่ะ
ก็คงเป็นความน่ายินดีนะครับสำหรับคนที่มาลงคะแนนเพราะว่าก็เห็นว่า
ค่ะ
มีพลังสนับสนุนพรรค NLD อย่างท่วมท้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้ก็รอแต่ผลอย่างเป็นทางการว่าจะได้คะแนนเสียง มากเพียงพอในการจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่าแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ถ้าพรรค NLD ชนะเนี่ยเราอาจจะต้องมาดูตัวของประธานาธิบดีว่า NLD จะส่งใครเข้ามาเป็น
ครับ
อืม
ตัวแทนนะครับ
ค่ะ
รวมถึงการจัดวางตัวนักการเมืองต่างๆให้ลง หน่วยงานที่จะบริหารราชการซึ่ง NLD เนี่ยยังไม่มีประสบการณ์ในการบริหารประเทศเลย นะครับเรื่องนี้รวมถึง
ครับ
นโยบายต่างๆที่จะออกมาถ้าเป็นรัฐบาลซึ่งเราก็ยังไม่เห็นความชัดเจนเท่าใดนักนะครับ
ครับ
ก็เป็นความท้าทายพอสมควรครับถ้า NLD ชนะการเลือกตั้งครับ
ครับทีนี้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุณองซานซูจีใช้คำว่าถ้าหากว่าเธอได้รับการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับซึ่งแน่นอนตามตัวบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญบอกว่าเธอจะไม่สามารถขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีได้แต่เธอใช้คำว่า above president นะครับคือจะอยู่เหนือประธานาธิบดีอีกทีหนึ่งอย่างนี้ถือว่าจะผิดกฎของรัฐธรรมนูญมากน้อยขนาดไหนแล้วจะกลายเป็นข้ออ้างของกองทัพที่จะทำให้เกิดการซ้ำรอยกับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาหรือไม่ครับ
จริงๆแล้วเราก็ยังไม่เห็นชัดเจนนะครับว่านัยยะที่องซานซูจีพูดเนี่ยมันหมายความว่าอะไรแต่ถ้า
ค่ะ
จะถามว่าในทางการเมืองทำได้ไหมผมคิดว่าก็ทำได้นะครับอย่างไม่เป็นทางการเพราะว่ามันในทุกประเทศน่าจะมีคนที่
อืม
มีอำนาจทางการเมือง และมีอิทธิพล ส่งผลต่อผู้นำฝ่ายบริหารเนี่ยมันก็มีให้เห็นนะครับ
อืม
แต่ถามว่ามันเหมาะสมเพียงใดผมคิดว่าถ้าในทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยเราก็อยากจะมีรัฐบาลที่ มีเสียงมีสิทธิ์ในการบริหารราชการเต็มที่ที่เวลาไป พูดคุยไปเจรจาแล้วเนี่ยมันสามารถมีความน่าเชื่อถือแล้วก็รู้ว่าการตกลงกันสามารถนำไปบัตรได้ใช้ ไม่ใช่ว่าตกลงกันอย่างหนึ่งแล้วจะต้องไปปรึกษาหารืออะไรอีก1
ค่ะ อืม
2 3 4 5ดังนั้นผมคิดว่าในทางการเมืองมันสามารถทำได้ครับแต่ในทางปฏิบัติและในทางกฎหมายอาจจะน่ากังวลอยู่พอสมควรครับ
อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์คะแต่ว่าเวลานี้เนี่ยสักครู่นี้อาจารย์พูดถึงว่าความท้าทายของ Myanmar เองนะคะเนื่องจากว่าพรรค NLD เนี่ยยังไม่เคยบริหารเลยนะคะ
ครับ
จากนี้ต่อไปค่ะในการบริหารจัดการของถ้าหากว่า NLD เนี่ยได้ขึ้นมาจริงๆไม่ว่าจะมีนางองซานซูจีหรือไม่อย่างไรก็ตามอาจารย์มองว่าอะไรเนี่ยคือความท้าทายของ Myanmar รวมทั้งการจัดการประเทศของเขาในเวลานี้ค่ะ
ผมมองถึงโครงสร้างทางการเมืองที่ยังไม่มีความเป็นสถาบันมากนะครับ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่า เรามีแรง เรียกร้องต่อรัฐบาลเยอะมีการเคลื่อนไหวมีการเดินขบวนแต่ว่าพรรคการเมืองก็ดีสถาบันทางการเมืองก็ดีนะครับยังมีความอ่อนแออยู่ที่จะรองรับความต้องการเหล่านั้นนะครับทีนี้อาจจะต้องมองถึงการเมืองกับปกครองในส่วนภูมิภาคและก็ท้องถิ่นด้วยซึ่ง
ค่ะ
ก็ยังไม่มีการพูดถึงมากนักในขณะที่เสียงของคนชนกลุ่มน้อยต่างๆมันเริ่มมีมากขึ้นเพราะเขามี
อืม
ผ่านการเลือกตั้งผ่านสื่อผ่านการแสดงออกต่างๆแต่ว่าการรองรับความต้องการเหล่านั้นเนี่ยผมคิดว่า
อืม
พม่ายังต้องพัฒนาอีกสักระยะครับ
ครับผมแล้วมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่พรรคทางฝั่งรัฐบาลปัจจุบันนี้นะครับมีโอกาสที่ไปจับไม้จับมือกับพรรคขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยนะครับจนสามารถจัดตั้งเป็นรัฐบาลได้แล้วถ้าหากว่าเกิดภาพลักษณะนี้ขึ้นจริงเนี่ยนะครับอะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศ Myanmar ครับ
ถ้าพรรครัฐบาลยังสามารถคุมเสียงได้อยู่นะครับแล้วก็ NLD ไม่สามารถที่จะ มีเสียงเพียงพอจะจัดตั้งรัฐบาลได้ผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องดูคือ
อืม
ผู้ตามคนที่สนับสนุนพรรค NLD ว่าจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าตัวผู้นำของพรรคยึดมั่นในสิ่งที่กล่าวมาในช่วงหาเสียงคือเน้นการประนีประนอมแล้วก็ความพยายามในการ พูดคุยกับฝ่ายรัฐบาลแล้วก็คณะทหารแต่ว่า ตัวผู้ตามตัวผู้สนับสนุนนี่แหละครับอาจจะเห็นการเคลื่อนไหวพอสมควรแต่เราก็ไม่อยากจะมองไปแบบนั้นเพราะว่า
ค่ะ
ผมคิดว่าในช่วงนี้การรักษาเสถียรภาพทางการเมืองภายในประเทศน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดมากกว่าใครจะเป็นผู้นำและใครจะเป็นผู้ชนะครับ
อืม ค่ะอาจารย์คะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่เขามองว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์อาจารย์มองว่าจะมีการพลิกผันนะคะ Myanmar ไปสู่เรื่องของประชาธิปไตยอย่างไรคะ
ผมคิดว่าถ้าผ่านไปโดยมีสันติภาพมีเสถียรภาพนะครับจัดตั้งรัฐบาลได้ จากผู้ที่ได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่า ประชาธิปไตยในพม่าจะพัฒนาไป
อืม
อีกขั้นหนึ่งและรวดเร็วมากนะครับเพราะว่ามันเป็นเสถียรภาพทางการเมืองที่สำคัญในจุดเปลี่ยนผ่านที่สำคัญ
ค่ะ
การค้าการลงทุนก็จะเพิ่ม
อืม
มากขึ้น กว่าที่เราเห็นอีกเยอะนะครับ
ค่ะ
ก็ผมกำลังมองในทางที่ดีว่าอย่างน้อยๆเมื่อวานการเลือกตั้งผ่านไปโดยไม่มีความรุนแรงอะไรที่น่าจะต้องเป็นห่วงนะครับคิดว่าอย่างน้อยๆขั้นแรกของการพัฒนาไปสู่ประชาธิปไตยจริงๆเนี่ย มันผ่านไปละทีนี้เราก็หวังว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างมีเสถียรภาพครับ
ครับ ครับแล้วเท่าที่อาจารย์ประเมินเนี่ยนะครับไม่ว่าใครที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำคนต่อไปของประเทศ Myanmar นะครับแล้วก็ในแง่ของปฏิกิริยาของรัฐบาลไทยที่จะไปเจรจานะครับกับทางฝั่งของรัฐบาล Myanmar ในครั้งต่อไปเนี่ยนะครับควรจะเป็นท่าทีอย่างไรที่จะสามารถเอื้อประโยชน์ให้กับนักธุรกิจไทยได้มากที่สุดครับ
ถ้าพูดถึงในแง่ของนโยบายเศรษฐกิจผมคิดว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันของพม่าหรือรัฐบาลใหม่ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้มันเปิดมากเสียเหลือเกินการที่จะ เปลี่ยนแปลงความเปิดทางเศรษฐกิจนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นความเสี่ยงในส่วนของนโยบายรัฐบาลไทยผมคิดว่าไม่ว่า พม่าจะมีรัฐบาล ใดก็ตามรัฐบาลไทยก็ควรจะดำเนินความสัมพันธ์ในลักษณะที่เป็นบวก
ค่ะ
เพราะว่าไทยกับพม่าก็อยู่เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันนะครับแล้วก็พึ่งพาอาศัยกันในหลายเรื่อง
ครับ
แล้วก็รัฐบาลชุดต่อไปก็เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับถ้าเกิดจัดตั้งได้เรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรมันก็ไม่มีเหตุผลที่เราจะปฏิเสธรัฐบาลนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะขอบคุณค่ะหม่อมหลวงพินิจพันธ์บริพัตรค่ะอาจารย์จากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะอาจารย์ก็ได้วิเคราะห์นะคะในเรื่องของการเลือกตั้งใน Myanmar คราวนี้นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะไปพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะดูมุมมองของนักการเงินนะคะแล้วก็การธนาคารเรื่องของการเลือกตั้งใน
ครับ
Myanmar ค่ะสักครู่ค่ะ
ครับ